สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 15-21 ตุลาคม 2565 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 17 ตุลาคม 2565 นางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ และนางสาวทิวพรพรหมมาศ นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่เพื่อสำรวจสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมจำนวน 5 แห่งในพื้นที่อำเภอศรีประจันและอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 18 ตุลาคม 2565 เวลา 6:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และปฏิบัติธรรม ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม เพื่อส่งเสริมให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำหลักธรรมคำสั่งสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันหลักของชาติ ณ วัดหนองเพียน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 11 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ วัดหนองมะค่าโมง ตำบลหนองมะค่าโมง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 15 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัย โดยการประสานกับห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่ละไมและบริษัทสุพรรณคิวฟู้ด จำกัด นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท ขนมหวานวุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม จำนวน 200 ถ้วย มูลค่า 3,500 บาท มอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วัดรางบัวทอง ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 6 ประจำเดือนตุลาคม 2565 เพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน และในเวลาเดียวกัน นางสาวพัฒนันจิตฉ่ำ นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมชี้แจงในหัวข้อ การดำเนินคดีอาญานิติบุคคล โดยกลุ่มงานคดีอาญา ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมการประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 7 เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่องด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมขุนช้าง ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายหฤทีศรีเอียด ป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 15:30 นาทีนางสาวพันวิไลสราคำ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน และนางสาวนายนารื่นโพวงศ์นักวิชาการแรงงาน ร่วมกิจกรรมการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 20 ตุลาคม 2565 เวลา 7:30 นาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ ประจำปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยในงานมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พิธีวานพันพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุพรรณบุรี โดยมีดร.พิสิทธิ์ พลธนะ ผู้อำนวยการ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 8:30 นาทีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับบริษัทไทยฟู้ดอาหารสัตว์จำกัด นำผลิตภัณฑ์ไก่แปรรูปจำนวน 200 กิโลกรัม มูลค่า 10,000 บาท มอบให้แก่นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอบางปลาม้า อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 8:45 นาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมการปล่อยขบวนมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 13:30 นาทีนางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด จัดประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ครั้งที่ 1/2566 ประจำเดือนตุลาคม 2565 เพื่อมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 21 ตุลาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2565 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเป็นการสร้างจิตสำนึกของประชาชน ให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ณ บึงลำสมุ ตำบลโคกคาม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน